โชคดียังมีลมหายใจต่ออีกหนึ่งวันลูกเอ๋ย เมื่อรู้อย่างนี้แล้วรีบสูดลมเข้าไปในร่างกายเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรนะคะ สูดลมกักลมไว้ปล่อยลมออกมา สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มตลอดเวลา สูดลมกักไว้สักหน่อยให้เห็นทุกข์ก่อนนะ พอสูดลมเข้าไปแล้วกักไว้มันจะเห็นทุกข์เห็นความอึดอัด เห็นความเปลี่ยนแปลงในร่างกายแล้วค่อยปล่อยออกมา ทำอย่างนี้ตลอดเวลาเลย ไม่ขาดทุนแน่นอน ไม่เสียชาติเกิดแน่นอน ชวนกันนะคะ คนในครอบครัวนะคะ เป็นเพื่อน เป็นสามีภรรยาลูกเต้าหลานเหลน พ่อแม่ปู่ย่าตายายชวนกันเล่นในครอบครัวได้เลย เล่นสูดลมกักลมไว้ปล่อยลม นะจะเดินก็สูดลมกักลมไว้ปล่อยลม ขณะยกเท้าขึ้นวางเท้า นะคะ ก็เล่นสูดลมกักลมไว้ปล่อยลมนั่นเอง นั่งก็เขมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกักลมไว้ปล่อยลม เห็นหรือยัง มันจะเล่นหรือจะทำจริงทำจังก็คือได้ออกซิเจนเข้าไว้ในร่างกาย ลมหายใจเป็นยาวิเศษนะคะ ลมหายใจเป็นยาวิเศษ เวลาเราอยู่กับหมู่คนข้างนอกในสังคมเราไปทำอะไรก็ทำตามปกติเลย นะจะไปช่วยเหลือสังคมหรือจะไปทำงานนะคะ ในหน้าที่การงานในชีวิตประจำวันแล้วก็ทำตามปกติ นะแต่ว่าข้างในเราอย่าลืมลมนะคะ ส่งจิตส่งสติเข้าไปภายในบ้าง ให้เราเห็นภายในทำงานว่าขณะนี้ หัวใจเต้นเร็วไหม หัวใจเต้นช้าไหม ชีพจรทำงานอยู่ไหม มีความร้อนอะไรเกิดขึ้นในร่างกายไหมเนี่ย ขณะที่อยู่กับสังคมนี่แหละ ขณะที่เจรจากัน ขณะที่ทำงานอยู่บนโต๊ะบนส่วนไหนของโลกนี้ มันส่งจิตส่งใจเข้าไปภายในนะคะ ไปสำรวจตรวจตรา ว่าธาตุดินน้ำของเราขณะนี้ ธาตุดินน้ำลมไฟมันแปรปรวนไหม มันเจ็บมันปวดตรงไหน ให้ไปสำรวจไปสังเกต ไปเฝ้าดูไปเฝ้ามองนั่นก็คือจิตและสตินั่นเองเข้าไปเฝ้ามอง ตรงนี้แหละเป็นปฏิบัติธรรมแบบไม่ต้องปฏิบัตินั่นเองนะคะ ที่ครูบาอาจารย์นำมาบอกนะ แต่ไม่บอกวิธีให้นะคะ มีแต่สำนวนนะว่า จงปฏิบัติแบบไม่ต้องปฏิบัติเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาหลายรูปหลายนามมาถามแม่นะคะ ว่าครูบาอาจารย์เขาเนี่ยพูดอย่างนี้แหละ ปฏิบัติไม่ต้องปฏิบัติ อยู่เฉยๆว่างี้นะ อยู่เฉยๆนิ่งๆรู้สึกตัวอยู่เฉยๆนิ่งๆมันเป็นไปไม่ได้นะคะ การทำงานต้องขยับขยาย ยกมือก็ต้องสูดลมเข้า ปล่อยมือวางมือก็ปล่อยลมออกงี้ก็ได้ นะจะเจ้ายกมือทั้งสองข้าง หรือจะยกข้าวยกของ หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะคะ เป็นจังหวะของลมได้เลยนะคะ สูดเข้าปล่อยออก สูดเข้าปล่อยออกนะคะ จะแกว่งมือยกมือจะ เล่นกีฬาอยู่หรือจะทำงานจับจอบจับเสียมอะไรก็แล้วแต่ นะก็ขอให้มีขณะยกนะจับจอบจับเสียมก็ต้อง สูดลมเข้าปล่อยลมออกอยู่อย่างนี้แหละ มันเร่งให้ลมเข้าไปข้างในออกซิเจนเข้าไปข้างในนะ มันจึงจะทำให้เรานี่มีสุขภาพร่างกายดีนะ บางคนทำไมทำงานตลอดเวลาทำไมแข็งแรงล่ะ รุ่นพ่อแม่เราเนี่ย ปู่ย่าตายายเราทำไมท่านอายุยืนแข็งแรง เพราะว่าท่านอยู่กับธรรมชาตินั่นเองนะคะ อยู่กับธรรมชาติ ถึงแม้ไม่มีใครไปบอกท่านว่าต้องสูดลมกลั้นลมปล่อยลม แต่ขณะท่านทำงานเนี่ย ท่านอยู่กับธรรมชาติ มีสติอยู่ตลอดเวลา คนโบราณเขามีบุญนะ เขามีบุญเขามีสติสัมปชัญญะ จึงอายุยืนร่างกายแข็งแรง เพราะว่าเขาอยู่ในธรรมชาตินั่นเอง มีสติรู้เนื้อรู้ตัว นะคะ มันจะเป็นการปฏิบัติธรรมไปในตัวนะคะ ในตัวนั่นเลย โดยไม่ต้องปฏิบัตินั่นแหละ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับต้นไม้ อยู่กับพืชนะคะ อยู่กับข้าวปลาอาหารที่อยู่ในทุ่งนา นะคะ อยู่ในรวงข้าว อยู่กับต้นข้าว อยู่ในต้นไม้ต้น พืชทั้งหลายนะคะ ในผลไม้ในสวนเราเนี่ย ผลไม้แตงไทยแตงกวาขนุนน้อยหนาพุทรามังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวนั่นแหละมะพร้าวส้มโอนั่นแหละฟักแฟงแตงโมนะ เติบโตกันทั่วหน้า นี่แหละนะคะ เราอยู่กับพืชผักพืชพันธุ์ธัญญาหาร ได้รับออกซิเจนนะคะ ได้รับออกซิเจน ได้รับอากาศบริสุทธิ์นั่นเอง นะขณะทำงานนะคะ ก็ต้องออกกำลังไปด้วย หัวใจมันก็สูบฉีดเลือดอย่างดีเลยนะคะ อยู่สวนอยู่นะทุ่งอยู่นาอยู่ป่าอยู่เขาอากาศบริสุทธิ์มากมายเลย นะจึงอายุยืนนะคะ พ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายของเรา ไม่ค่อยมีโรคมีภัยอะไร ไปที่ไหนยังไม่ใส่รองเท้าด้วย นะคะ แบกจอบแบกเสียมไปเนี่ย ไม่ได้ใส่รองเท้าเลย ใช้มือโกยดินขุดดินก็มือเปล่าๆนี่แหละ แต่สมัยนี้พวกเราเดินไปกระย่องกระแย่งกระย่องกระแย่งนะคะ เจ็บเท้าไม่มีภูมินั่นเอง มือจะตะกุยดินนะก็เป็นพิษเป็นภัยไปซะหมด เพราะว่าสมัยนี้นะ นำอะไรนะสารเคมีที่มันทำลายแมลงทำลายพืชอะไรนะมาใส่ลงไปในดินในน้ำ ทำให้ทั้งดินทั้งน้ำแปรปรวนไปหมดเลยนะ เรานำมาดื่มมากินมาบริโภคมันก็เป็นโรคนั่นเอง มันมาด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ ระบบนิเวศของเรานะคะ เราทำลายระบบนิเวศด้วยตนเองมือเรานี่แหละ แม่จึงบอกว่ามนุษย์เป็นผู้ที่ทำลายระบบนิเวศทำลายโลกมากกว่าธรรมชาติ มนุษย์เรานี่แหละนะคะทำลายธรรมชาติทำลายโลก ทำลายธาตุดินน้ำลมไฟยิ่งกว่าภัยธรรมชาติอีก พอถึงเวลาธรรมชาติมันเอาคืนมั่ง นะทั้งดินทั้งน้ำทั้งลมทั้งไฟก็ไม่แข็งแรงเพราะว่ามนุษย์นำสารพิษนำสารเคมีไปใส่ต้นไม้ไปใส่ลงดินไปใส่ในน้ำนั่นเอง ทำให้ทั้งดินน้ำลมไฟอากาศทั้งหลายเสียแปรปรวน นะลมมานะต้นไม้ก็หักโค่นดินที่แน่นๆอยู่มันก็ไม่แน่นแล้วนะมันเปื่อยยุ่ยลงมา ทำให้น้ำพัดพามานะคะทำให้ลมพายุพัดลงมาบ้านเรือนมันจึงทำให้เสียหาย มนุษย์เราทำลายเราเองนะคะพอเราทำลายธรรมชาติธรรมชาติก็มาทำลายเรานี่เองเห็นแล้วยัง นี่แหละขอให้ฉุกคิดนะคะถ้าใครมีธรรมชาติที่อยู่ในนะมีป่ามีเขาเรือกสวนไร่นาก็ อย่าไปเอายาพิษอะไรลงไปในดินน้ำลมไฟทำให้เรานั่นแหละได้รับผลกรรมนะคะ ผลกรรมมันจะย้อนมาหาเราเพราะพระพุทธองค์ก็บอกกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอใครทำดีย่อมดีใครทำชั่วย่อมชั่ว มันจะชั่วหรือจะดีขนาดนั้นหรือว่าในคิวต่อไปมันก็ต้องได้รับผลกรรมอยู่ดี นะฉะนั้นจงอยู่ในกุศลกรรมมบท10นะคะ นะเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาตลอดเวลารู้เนื้อรู้ตัวรู้รูปรู้นามรู้ทันขันธ์ห้ารู้กายและจิตตลอดเวลาสูดลม นะคะยาวๆเบาๆลึกๆกักลมไว้ค่อยปล่อยออก อยู่ในร่างกายอยู่ในจิตใจตลอดเวลาจะได้ไม่ส่งพลังจิตที่มันเป็นลบไปให้คนอื่นให้เดือดร้อนนั่นเอง เห็นแล้วยังลูกๆทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างนะมีมนุษย์ทำลายมนุษย์ทำลายตนเอง นะคะมันเป็นระบบนิเวศมนุษย์เกิด นะกิเลสขึ้นมาก็ทำลายทั้งนะดินน้ำลมไฟนะคะป่าเขาลำเนาไพรอะไรทั้งหลายทำลายไปหมดเลยด้วยน้ำมือมนุษย์ ธรรมชาติลงโทษมนุษย์ก็สมเหตุสมผลแล้ว ฉะนั้นอย่าไปแช่งนะคะอย่าไปแช่งธรรมชาติเหมือนแช่งตัวเองนั่นเองขอให้มาเกิดสติปัญญาญาณปรับจิตปรับใจเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน นะรักษาจิตรักษาใจให้กิเลสมันลดลงให้มันน้อยลงให้มันหมดไปแล้วเราจะเข้าสู่ จิตดีนะคะจิตพุทธะจิตอริยะ จิตที่เป็นธรรมชาติก็จะได้ไม่ทำลายธรรมชาตินั่นเอง เมื่อเรารักธรรมชาติจิตเป็นธรรมชาติก็จะไม่ทำลาย ต้นไม้จะไม่ทำลายดินน้ำลมไฟจะไม่เอาสารเคมีลงไป จะไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่าอย่าง เกิดความโลภความโกรธความหลงนั่นเอง เกิดอยากได้อยากมีนะคะทำลายต้นไม้นะคะที่ป่าเขาสร้างขึ้นมาโดยธรรมชาตินั่นนะ ต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ตรงไหนไปตัดไปโค่นหมดนั้นด้วยนายทุนอะไรทั้งหลาย ที่เป็นผู้ที่ มีอำนาจนะคะมีเงินมีทองที่จ้างคนทำลายนั่นน่ะรุนแรงมากเลยธรรมชาติจึงลงโทษนะคะมันมีเหตุและปัจจัยทั้งนั้นเลยฉะนั้นอย่าแช่งธรรมชาตินะคะขอให้กลับมาฝึกจิตฝึกใจอยู่ใน นะกายและจิตรูปและนามอยู่ในลมหายใจเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาตลอดเวลา และจะทำให้เราเข้าสู่ธรรมชาติที่สมบูรณ์ นะไม่ทำลายด้วยน้ำมือมนุษย์ มันจะเกิดเองโดยอัตโนมัติ ระบบนิเวศมันจะปรับนะคะ จะปรับให้เราเอง ใครรักธรรมชาติ ธรรมชาติจะรักเรา เพราะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ใครมีความรักความเมตตาต่อประชาชนหรือบุคคลทั้งหมดทั้งมวลในโลกนี้ รักเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย เราก็จะได้รับความรักนั้นเช่นกัน นะไม่มีอะไรที่จะเกินกฎแห่งกรรมนะคะ ไม่มีใครเก่งเกินกรรมเลย นะคะ ไม่มีใครที่จะหนีความตายพ้นนะถึงเวลาต้องตาย ฉะนั้นอย่าไปดิ้นรนขนขวายว่าจะไม่ให้ตายนะคะ ไปหาหยูกหายาอะไรไม่มากินให้อายุยืนไม่มีประโยชน์นะคะ ขอให้รักษาร่างกายด้วยธรรมชาติอยู่กับลมหายใจ กินอาหารเป็นพวกผักผลไม้ อย่าไปกินของดิบของหมักของดอง อย่าเบียดเบียนสัตว์เกินไป นะคะ อย่าไปทำลายนำยาพิษลงในน้ำ ในดินในน้ำในลมในไฟ นะ อย่าค้ามนุษย์ นะไม่ค้ามนุษย์ ไม่ค้ายาพิษ ไม่ค้าสัตว์บางชนิด ให้มีน้ำใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อกัน มีหิริโอตตัปปะเกลียดชั่วกลัวบาปไม่ทำชั่วทั้งที่ลับและที่แจ้ง แล้วลูกจะปลอดภัยแน่นอนนะคะ เข้าสู่จิตอิสระจิตเกษมจิตนิพพานจิตพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์ต่อลูกทุกรูปทุกนามโดยทั่วกัน รักลูกนะคะ ทั้งชายทั้งหญิง รักเสมอกันนะคะ ขอให้อยู่กับลมหายใจเท่านั้นเองนะฝากความรู้สึกปรารถนาดีมานะคะ ให้ทุกรูปทุกนามในโลกนี้ทั่วจักรวาลนี้นะลมหายใจรักษาโรคกายและโรคจิตทำให้เราจิตอิสระจิตนิพพานได้ค่ะ